สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ช่องมุมความสุข จูนจะพาเพื่อนๆ มาปลูกมะเขือเทศ แบบพื้นที่น้อยกันนะคะ บ้านจูนไม่มีพื้นที่เยอะ เราจะปลูกในกระถาง ตอนนี้เราเพาะมะเขือเทศไว้ ไว้แล้วเขาโตแล้วค่ะ เขาต้องการพื้นที่หาอาหารมากขึ้นแล้ว เราก็จะย้ายเขาไปปลูก ทีนี้เราไม่มีพื้นที่ เราก็จะปลูกเขาลงในกระถางเดียวกับกำแพงเมืองจีนนะคะ เพราะกำแพงเมืองจีนเขากระถางใหญ่ เราก็เลยขุดหลุมรอไว้แล้ว เพื่อจะเอามะเขือเทศมาลงข้างๆกับกำแพงเมืองจีน หรือหยกนำโชคต้นนี้นะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ <laughs> ย้ายมะเขือเทศลงมาปลูกด้วยกันนะคะ ค่ะเราก็เอาจากที่เราเพาะไว้นะคะ เราเพาะมะเขือเทศไว้ เราปลูกพืชผสมผสานนะคะ ได้มาแล้ว นี่ค่ะ ได้ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาไว้ลงหลุมที่อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลงไปอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะ บ้านแม่มีพื้นที่น้อย อยู่ด้วยกันเลยนี่เลย เขาจะอยู่ด้วยกันนะคะ มะเขือเทศกับกำแพงเมืองจีนค่ะ ได้ละ เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าเขาจะออกลูกไหมคะ เราก็จะทำค้างให้เขาไต่ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราจะมีซุ้ม ซุ้มอยู่ ซุ้มเนี่ยค่ะ ก็จะใกล้กับเขา เขาก็จะได้เลื้อยขึ้นไปบนซุ้มนี้ได้ มะเขือเทศเป็นพืชไม้เลื้อยนะคะ ถ้าเรามีที่ให้เขาเลื้อยไปได้ เขาก็จะยาวขึ้นไปได้เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อไปนะคะ ดูผลผลิตว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะโตไหม เขาจะออกลูกให้เราได้กินไหมนะคะ เดี๋ยวเราดูในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ เพื่อนๆช่องมุมความสุขนะคะ จูน ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ